สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 4 เรขาคณิตนะเรขาคณิตแบบโบราณนะ เริ่มต้นด้วยจุดนะเส้นตรงเส้นขนานสามเหลี่ยมคล้ายต่างๆนะคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 4 ละ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็มาจากหนังสือนะ Euclid Element Book นะเล่มที่ 1 2 3นะมีหลายเล่มแล้วก็ Proposition ต่างๆนะถ้าเป็นนะหนังสือภาษาไทยก็มาจากคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 32 โลกเรขาคณิตนะ ปัจจุบันก็เป็น e-book นะหาซื้อได้ที่ร้าน Meb Market มาดูเนื้อหาในคลิปนี้กัน Euclid Element Book เล่มที่ 3นะ Proposition 18 เส้นตรง BC สัมผัสวงกลมที่จุด A นะ จุดศูนย์กลาง O นะจะได้ว่า OA ตั้งฉากกับ BC นะ ประยุกต์ใช้งานก็ จำไปใช้งานเลยนะแต่ว่าในคลิปนี้ก็เป็นเรขาคณิต เบื้องต้นนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นพิสูจน์นะให้เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ไว้ ข้อพิสูจน์นะให้เส้นตรง BC สัมผัสวงกลมที่จุด A O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะสมมุติ OA ไม่ตั้งฉากกับ BC ก็แปลว่าต้องมีจุดอื่นบน เส้นตรง BC แล้วก็ OE นะตั้งฉากกับ BC E นะ ก็ต้องยาวกว่า OA นะเพราะนี้จุดนี้อยู่บนวงกลมในจุดนี้เยื้องออกมานะ OA ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ OE สามเหลี่ยม OEA นะ มุม OEA ก็ต้องเป็นมุมฉาก นะ เดี๋ยวไปดูจากรูปนี้นะรูปนี้วาดประกอบที่จะงงนะความหมาย OE ตั้งฉากกับ BC นะเพราะฉะนั้น OEA นะก็ต้องเป็นมุมฉาก มุม2มุมใดๆในรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องน้อยกว่า2มุมฉาก นะแต่ว่า นะ OEA 90 ไปแล้วนี่นะเพราะฉะนั้น OAE ก็ต้องน้อยกว่า 90 นะ เพราะฉะนั้นมุม OAE ก็ต้องน้อยกว่า OEA นะ ด้านตรงข้ามมุมเล็กก็ต้องมีขนาดเล็กกว่าเห็นไหม OE ก็ต้องน้อยกว่า OA 2 กับ 3 ขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันก็แปลว่าที่สมมติ 1 ไว้ไม่จริง นะเพราะฉะนั้นนะ OA ต้องตั้งฉากกับ BC Euclid Element Book เล่มที่ 3 Proposition 19 นะ BC เป็นเส้นสัมผัสวงกลมที่จุด A นะ เส้นตั้งฉากกับ BC ที่จุด A ต้องผ่านจุดศูนย์กลางของ วงกลม ให้เส้นตรง DA นะ ตั้งฉากกับ BC เพราะฉะนั้นมุม DAC เป็นมุมฉาก O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะสมมุติว่า O ไม่อยู่บน DA นะนี่วาดภาพตามที่สมมุตินะ เพราะฉะนั้นนะ OAC นะไม่เท่ากับ DAC O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมเพราะฉะนั้น OA ต้องตั้งฉากกับ AC OAC ก็ต้องเป็นมุมฉากนะ จาก 1 และ 4 จะได้ว่า OAC เท่ากับ DAC นะ3 กับ 5 ขัดแย้งกันขัดแย้งกันก็แปลว่าที่สมมุติ 2 นี่ไม่จริงนะเพราะฉะนั้น O ต้องอยู่บนเส้นตรง DA นะประยุกต์ใช้งานจริงก็เอาผลไปใช้เลยนะ BC สัมผัสวงกลมที่จุด A นะเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ BC ที่จุด A ต้องผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม เอาผลไปใช้งานกันนะในคลิปนี้ก็นะเลขาคณิตโบราณเลขาคณิตเบื้องต้นก็เน้นพิสูจน์นะ Euclid Element Book เล่มที่ 3 Proposition 20 มุมที่จุดศูนย์กลางนะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมที่เส้นรอบวง นะเพราะฉะนั้นมุม AOB มีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม ACB การพิสูจน์ทฤษฎีบททางเรขาคณิตนะส่วนใหญ่ก็จะมีบทสร้างเพิ่มเติมนะ ลากเส้นนะ OC แล้วก็ AB นะ OA OB OC เท่ากันเพราะว่าเป็นรัศมีวงกลมนะ สามเหลี่ยมนะ OAB สามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะให้มุมนี้เป็น x OB กับ OC เท่ากันสามเหลี่ยมรูปนี้ก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วให้มุมนี้เป็น y OCA สามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกละให้มุมนี้เป็น z สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ABC นะก็เป็น 2x 2y 2z รวมกันเป็น180นะ แบ่งกลุ่มให้ดีนะก็จะได้ว่า 2x เท่ากับ180ลบทิ้งด้วย2คูณ yz สามเหลี่ยมนะ AOB นะมุมนี้นะ AOB เท่ากับ180ลบ 2x นะแต่ 2x แทนค่าลงมาแล้วนะ180ตัดกันไปก็เหลือ2เท่าของ y บวก z แต่ y บวก z มันคือมุม ACB นะเพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์ได้แล้วนะมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่าของมุมที่เส้นรอบวงนะ ในการเรียนเรขาคณิตนะเอาผลไปใช้งานกันนะ นี่เป็นตำราเรียนนะตำราเรียนผ่านคลิปบรรยายการสอนเนี่ย นะก็เลยพิสูจน์ให้เห็นนะแต่ว่าเอาผลไปใช้งานกัน Euclid Element Book เล่ม 3 Proposition 21 นะ บน segment นะหรือบนส่วนโค้งเดียวกันของวงกลมนะ AB เป็นจุดนะถ้าโยงเส้นก็เป็นคอร์ดนะ ถ้ามองส่วนโค้งนี้ก็คือส่วนโค้งเดียวกันนะรองรับด้วยจุด AB มุมบน segment เดียวกันมีขนาดเท่ากันนะ หรือบอกว่ามุมบนส่วนโค้งที่รองรับด้วยคอร์ดเดียวกันนะคอร์ด AB มุมนี้รองรับด้วยคอร์ด AB มุมนี้รองรับด้วยคอร์ด AB มีขนาดเท่ากันนะ เพราะมุม ADB มีขนาดเท่ากับมุม ACB นะจะมองว่า คอร์ด AB รองรับมุมก็ได้มองว่านะส่วนโค้ง AB รองรับมุมก็ได้นะนำผลไปใช้งานให้ถูกต้องเหมาะสม บทสร้างนะให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ลากเส้น OA OB นะ มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่าของมุมที่เส้นรอบวงนะ เพราะฉะนั้น2เท่าของ ADB 2เท่ามุมนี้ก็เท่ากับมุม AOB 2เท่าของมุมนี้ก็เท่ากับมุม AOB เพราะฉะนั้น ADB เท่ากับ ACB นะนี่ก็ถือว่าพิสูจน์เสร็จละ Euclid Element Book เล่มที่ 3 Proposition 22 เนี่ย มุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม รวมกันเท่ากับ 2 มุมฉากนะมุม A มุม C บวกกันเป็น 2 มุมฉาก มุม B มุม D บวกกันเป็น 2 มุมฉาก นะข้อพิสูจน์นะให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของ วงกลมนะ ลากเส้นนะ OB OD นะ D A B ให้เป็นมุม x นะพอมุมนี้เป็น x มุมนี้ก็เป็น 2x นะ ให้มุมนี้เป็น y นะ มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับคือมุมนี้นะบางทีก็เรียกว่ามุมกลับนี่ก็ 2y นะ 2y เท่ากับนะ360ลบ 2x นะ 2x บวก 2y ก็คือ DOB กับมุมกลับนะ รวม 2 มุมนี้รวมกันก็ 360เพราะฉะนั้น x บวก y ก็เป็น 180นะมุมตรงข้ามเห็นไหม x กับ y บวกกันเป็น 180 องศา ในทำนองเดียวกันมุมนี้นะมุม D กับมุม B รวมกันก็เป็น 180 ด้วย Euclid Element Book เล่มที่ 3 Proposition 32 ED เป็นเส้นสัมผัสวงกลมที่จุด A นะ AB เป็นคอร์ดนะมุมที่เส้นสัมผัสกระทำกับคอร์ดนะมุมนี้นะ จะมีขนาดเท่ากับ มุม ตรงข้ามที่รองรับด้วยคอร์ด AB นะ มุมที่เส้นสัมผัสกระทำกับคอร์ดมีขนาดเท่ากับมุมบนส่วนโค้งด้านตรงข้ามนะมุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะ DAB เท่ากับ ACB ต่อไปเป็นข้อพิสูจน์นะเริ่มต้นบทสร้าง นะลากเส้นผ่านศูนย์กลางนะ AF อันนี้ก็ตั้งฉากกับ ED ลากเส้น CF แล้วก็ BF นะมุม FAD 90 องศานะเพราะว่ารัศมี OA ตั้งฉากกับเส้นสัมผัส นะ FAD แยกเป็น2ส่วนก็คือ BAD กับ BAF ต่อไปทางด้านนี้บ้างนะ FCA นะรองรับด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางมุมนี้ก็ 90 องศา แยกเป็น2ส่วนก็คือ ACB กับ BCF นะ แต่มุมนี้นะกับมุมนี้รองรับด้วยคอร์ด BF ก็เลยมีขนาดเท่ากัน พอหักล้างออกไปแล้วก็เลยเหลือว่ามุม DAB มีขนาดเท่ากับมุม ACB นะอันนี้ก็ถือว่าพิสูจน์เสร็จเรียบร้อยละ ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานนะเราก็มาดูว่า มีวงกลมนะจุดศูนย์กลาง O ให้มุมนี้ 90 มุมนี้ 90 ก็คือจุดภายนอกลากมาสัมผัสกับวงกลมนั่นเองนะ งั้นถ้ามุมนี้ 92 องศาถามว่า x มีขนาดเท่าไหร่ นี่ก็ประยุกต์ใช้งานกัน ตัวนี้ x ตัวนี้ก็ 2x พอตัวนี้ 2x เนี่ย ตัวนี้ 90 ตัวนี้ 90 ตัวนี้ก็เป็น 180 ลบ 2x 180 ลบ 2x เท่ากับ 92 เนี่ย x ก็เลยมีค่าเป็น 44 อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้งานนะในระดับนักเรียนม.ต้นนะเรียนเรขาคณิตเบื้องต้น ประยุกต์ใช้งานอันถัดไปนะก็มองโดยรวมเลยนะว่า ถ้าเรารู้ว่ามุมนี้ x มุมนี้ 2x อันนี้เป็นรัศมี อันนี้เป็นรัศมีนะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว มุมที่ฐานก็มีขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากันคือ 180 ลบ 2x หารด้วย2นะ แต่พอมุมนี้เป็นมุมฉาก ตัวนี้ 90 ลบ x ตัวนี้ก็เป็น x เฉยๆนะมุมนี้มุมฉาก มุมนี้มุมฉาก มุมนี้ 2x มุมนี้ก็ 180 ลบ 2x อันนี้คือสภาพแวดล้อมของมุมต่างๆภายในรูปนี้ นะพอเจอโจทย์คำถามนะกำหนดมุมอะไรก็ตามเราก็สามารถหาของที่เหลือได้ นะถ้าให้ตัวนี้เป็น 43 2 เท่าก็เป็น 86นะ180 ลบด้วย 86 หารด้วย 2 ก็ได้ 47 90 ลบ 47 ก็เหลือ 43นะ มุมนี้ก็ 180 ลบทิ้งด้วย 86 เห็นไหมรู้ขนาดของมุมต่างๆได้ครบถ้วนนะ ในภาพนี้นะก็มีลักษณะคล้ายกันนะแต่ว่ามองมุมทางด้านนี้นะมองแบบแยกส่วน มุมนี้ x นะ มุมนี้ก็ 2x นะ แต่เรามองว่านะสามเหลี่ยม OBA กับสามเหลี่ยม OCA เท่ากันทุกประการนะมุมนี้ก็เลยเป็น x มุมนี้ก็ x มุมนี้เท่ากันอยู่แล้วนะ90 ลบ x นะ พอมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันนะแล้วก็มันมีขนาดเป็น 180 ลบ 2x คนละครึ่งก็ 90 ลบ x นะอันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ได้จากภาพนี้ นะสามารถระบุมุมต่างๆได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัวอย่างประยุกต์ใช้งานเนี่ยนะจะให้ตัวนี้เป็น 50นะหรือกำหนดมุมนี้เป็น 40 เราสามารถค้นหามุมต่างๆได้หมดเลยนะ ลองเริ่มที่ตัวนี้นะถ้าตัวนี้ 40 มุมนี้เท่ากันก็ 40 ด้วยนะ มุมนี้นะกับมุมนี้รวมกันเป็น180อันนี้ก็100 100หาร2ก็คนละ50นะมุมที่เส้นรอบวงเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางมุมนี้ก็เลยเป็น50มุมนี้50นะมุมนี้มุมฉาก มุมนี้ก็40มุมนี้40มุมนี้มุมฉากอันนี้ก็50ด้วยนะ หรือจะใช้เหตุผลว่าเริ่มที่50ตัวนี้นะ มุมที่คอร์ด BC กระทำกับเส้นสัมผัส AB 50มุมตรงข้ามอันนี้ก็50ด้วยนะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานในการหาขนาดของมุมต่างๆนะ เอานะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเรขาคณิตเบื้องต้นนะ ติดตามในคลิปต่อไป สวัสดีครับ